ไอ้ตวงมันโดนอีกแล้วครับมันกัดอีกแล้วครับ เฮ้ยกัดแต่ของไอ้ตวง ดูครับ แม่ง มันจิบหายของมัน ส่วนผมยังครับยัง ต่อให้ตวงมันไปก่อนนะครับ สักแต้มสองแต้ม เดี๋ยวเราเอาขึ้นมาตัวละ 4-5 โลเลยทีเดียว เดี๋ยวไอ้ตวงมันจะหัวเราะไม่ออกอุ้ยกัดแล้วครับ ปูสปูนวิ่งเลยครับ วัดสวนนะครับอย่างนี้ นั่นไงพูดยังไม่ถึง ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ เราก็จะมาตกปลากันนะครับ EP นี้เราจะมาลุยปลากันนะครับ ตกปลาช่อนกัน เดี๋ยวเราจะมารู้ว่าจะได้กี่แต้มนะครับ ตอนนี้อยู่ในกลางปลาเลยนะครับเนี่ย ปลาหญ้าแฝกครับ ลุยกันต่อครับ โอ้ย กัดแล้วครับกัดแล้วกัดสปูดวิ่งเลยนะครับ ลองชิมวัดโอ้ รุดนะครับ ไม่ ฟองฟอดขึ้นเลยนะครับ กลับจะตัวเฮ้ย ฟูเลยนะกัดเลยฟูเลยนะครับ ต้องดึงสายออกแล้วนะครับทีนี้
โอ้ยเงี้ยยกติดแต่
ไม้แรกครับ หายจ้อย ลายหมายนี้ดูบ้างครับ ตรงนี้ดูบ้างครับมุมนี้ เจอแล้วนะครับอย่างนี้ เช็ดอ่ะ เฮ้ยตวงโดนแล้วนะครับ เฮ้ย ตวงโดนแล้วนะครับ เฮ้ยดู เฮ้ยดูหน่อย เดี๋ยวนะครับ ฮะ ไหน โอ้โหตวงโดนนะครับ มาดูไปทางไหนวะ ลึกมากเลยนะครับนี่ ข้ามน้ำลงไปหากันเลยโอ้ยตวงโดนชโดแล้วนะครับ ไอโดป๊อกเอ้ยนี่ มากับตวงนะครับ นี่ ตวงตีไข่แตกแล้วนะครับ นี่โดป๊อกด้วยครับโอ้ย
สุดยอด
เฮ้ย เก็บตัวเก็บ
เก็บจะหมดละติดปุ๊บสุดอ่ะ
ฮะเก็บดีมานี่เลย อย่างนี้เลยโอ้โห เต็มแง่งเลยครับโอ้
วิ่งมา เออ จับ
โดปัก
เอาโยเลยโอ้ยเหี้ยดูวะ ตีเมื่อเลย แบบ
<laughs> อุ้ยน้ำลึกมากนะครับวันนี้ ลุยน้ำเนี่ย
หัวขึ้นลมเลยเนี่ย
ชะโดดงชะโดดี
ฮะ
นี่ครับ เก็บตัว
เก็บจังหวะ
อย่างนั้นแหละ
มันสปอต
มาเดี๋ยวพี่ปลดให้ ตัวแรกครับตีไข่แตก
โอ้วิ่งหันบ่
มันปอกรุนแรง
ชินเลยวะ
เรียบร้อย
แม่งตีไม่ก็ยืนวะ
ตัวตีไข่แตกไปก่อนครับ มา
โอ้ยแม่ก็ยืนวางแบง
เกือบขาดนะตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตวงบอกว่าตื่นเต้นครับ เพิ่งตกได้ดูครั้งแรกนะครับ กับเหยื่อยางนะครับนี่
โอ้โห
โอ้โหสุดยอด
ยอด
เดี๋ยว เพื่อจะตีไข่แตกได้นะครับตวงบอก
เฮ้ยอันปันหมูเด้งตัว
มันต้องมีฝูง
เฮ้ยนี่คือ
ส่วนผมยังครับยัง ต่อให้ตัวมันไปก่อนนะครับ สักแต้มสองแต้ม เดี๋ยวเราเอาขึ้นมาตัวละ 4-5 โลเลยทีเดียว เดี๋ยวไอ้ตัวมันจะหัวเราะไม่ออกอุ้ยกัดแล้วครับ ปูสปูลวิ่งเลยครับ วัดสวนนะครับอย่างนี้ นั่นไงพูดยังไม่ถึง เอ้าหลุดครับ หลุดอยู่ไหม ฮะ อยู่ไหม ว่าจะโม้สักหน่อยครับโดปัก โอ้โห
อย่างสวย
แม่ง
โดนมันไหนตัว
ไอโดปักอะครับ ก็ว่าจะโม้สักหน่อยนะครับยังไม่ทันได้โม้เลย โดนอีกแล้วครับ
มาเด้อตาย โอ้
ตัวเล็ก <laughs> โดปักอะครับ นี่ ตัวที่สอง เก็บ
กินเลย
นี่แหละ นี่ เล็กกว่าของมึงอีก อีเหี้ย <laughs> ก็กะว่าจะโม้สักหน่อยนะครับ
5 โล5 ขีด
<laughs>
5 โลหรือ5 ขีด
5 ขีด 5 ขีดก็ไม่ถึงขีดก็ไม่ถึง แบบนี้ไซส์แบบนี้ขีดก็ไม่ถึงนะครับ
5 โลหรือ5
ตัว
ขีดนะ
ผมบอกแล้วไงว่าต่อให้ตวงมันไปก่อน ว่าจะโม้สักหน่อย โดนซะแล้วนะครับ แต้มแรกของเราเล็กกว่าของไอ้ตวงอีกนะครับ แผนกเก็บ วิ่งจูดเลยนะครับสายวิ่งจูดเลยนะครับที่แรกนึกว่าปลาตัวใหญ่นะครับ ที่ไหนได้แม่งโดตัวเล็กนิดเดียว แต้มแรกครับตีไข่แตกเฮ้ย ดิการเนาะตวงเนาะ ไม้แบบนี้ดิการเนาะ ดูนะครับคุณผู้ชม สภาพไม้ <laughs> เฮ้ยอุ้ยกระดับ วิ่งวัดสวนครับ เรียบร้อยครับ ปล่อยให้วิ่งนานไม่ได้นะครับเป็นแบบนี้ ชะโดป๊อกแน่นอนนะครับแบบนี้ <laughs> จริงๆครับ ป๊อกจริงๆ <laughs> บอกแล้วครับไม้แบบนี้ ไม่เด็ดนะครับนี่ครับ โดป๊อกจริงๆครับ
โถโตซ้ำ ซ้ำคือเก่า
โอ้ยกัดแรงมากนะครับตวง
คือเก่า
<laughs>
สำนึกบาตอเลย
มา <laughs> สองแต้มครับ
ที่ตัวเอาให้ไม่ต้อง
เล็กใหญ่นับแต้มเหมือนกันครับนับหนึ่งนี่ โอ้ย ผมบอกแล้ว
โอ้มีโด อันนี้อีกเด็กไหนไอ้จัว
มันต้องมีตัวนี่จุดนี้
ฮะ
จุดนี้
นั่นไงล่นตัวลวง
อ๋อ ดูป๊อกแน่นอน เล็กใหญ่นับหนึ่งตวงไม่เกี่ยวครับ
เสียงให้ลือเนาะโอ้ไอ้จัว
บอกแล้ว เล็กใหญ่นับหนึ่งนะครับ จะดูป๊อก เฮ้ยเฮ้ยดูก่อนดูก่อนเฮ้ย เฮ้ยไอตวงโดนครับ ไหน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  ไหน โอ้โหไอตวงโดนนะครับ ไอ้นี่มันหมานจริงว่ะ ไม่อยากน้อยหน้า ไม่ยอมน้อยหน้าเราเลยนะครับ ช่อน โอ้ยไอ้ตวงมันเล่นแล้วนี่ไงครับ
แก้ว
ช่อนช่อน ไซส์สวยๆตัวประมาณขีดนะครับ ประมาณขีด กบยางนะครับเฮ้ยตัวมันหมานว่ะ 4 แต้มแล้ววันนี้คนละ2 แต้มล่อไปคนเอ้ย เฮ้ย
ตัวเหนียวปอกปืนดอก
โอ้ เหยื่อหลุดเลยนะครับ นี่ตัวเบ็ดเป็น CO นะครับตัวนี้ เหยื่อยาง ดิ้นไม่หลุดเลย
โอ้ lepas dua kap ring nak dah.
ไอช่อนไอช่อนไอช่อน
เฮ้ย
<laughs> คนละ2แต้มวันนี้ สงสัยน่าจะเสมอนะครับ ผมว่านะ
ไม่อีเดียเคาะดิตัวอีเดีย
2แต้มนะครับไอ้ตวง มันหมานจริงมันไม่ยอมนะ
ไม่เปิดให้เฮ้ย
ครับเพื่อน มีดอก
ฮะ
มีดอก
เปิดนี่
อ๋อ
เธอติดอะไร
ฮะ
ยองด้วยล่ะมันเริ่มดีมันเริ่มดื้อ
เธอไม่ได้
น่าเบื่อ
น่าเบื่อ ปลาหลุดไอ้เหี้ย
กลับเอาให้ตื่นเต้นมันแม่
ฮะ
กลับเอาให้ตื่นเต้นมันแม่
ปลาหลุดน่าเบื่อไอ้เหี้ยตวงบอกนะครับท่านผู้ชม
ฮะ ตาไม่ให้แม่คือปั๊บลองละ อันไหนปั๊บมายุ้ย
อ๋อ
โอ้ย
ไปเช็คกล้องมาดูยังไงนะ ไปไหนอย่างนี้ไหม
จุดกลาง
นี่โชว์ตัว
ฮะ
นี่ เหี้ย กี่แต้มตวงนับโชว์ดิครับวันนี้
ทำไมพูดต่อ
ทั้งหมดเราได้ทั้งหมด ก็หลังจากที่เราตกปลามาในเหน็ดเหนื่อยนะครับ
เฮ้ย เหมือนจะออกเคาะมากระจิมั้ยเนาะ
ก่อนอื่นเราก็ เอาตวง
วันนี้
คือขนมนะครับ
หัวเคาะต้นหัวเคาะตัวนี้ก็สิโดอีก
นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ
แล้วเนาะ
แบบ บ้านๆเลยนะครับ
เนาะ
ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำครับกลัวโควิด เดี๋ยวชีวิตจะเปลี่ยนนะครับก็เลยออกพาไอ้ตวงมาตกปลาเล่นๆนะครับพอให้หายคันมือ ก็อัดไป ไอ้ตวงอัดไป2แต้มนะครับ ส่วนผม4แต้มมีตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับไซส์ไม่ถึงขีดทั้งนั้น4แต้ม
ไม่เถอะมึงขีดกว่าเนาะ
กินขนม อร่อย
เคาะมันก็จีนพี่เนาะแน่นอน กูไปเคาะน่ะล่ะสิโดจะมับเจ้า
นี่ครับอัดไป4แต้มวันนี้ ส่วนเหยื่อเป็น เหยื่อยางนะครับ นี่เลย12 กรัมนะครับเหยื่อลอยน้ำนะเบ็ดเป็น CO นะครับตัวนี้ ก็อย่าลืมครับ รับชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากไปทำกับข้าวให้พวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวจะส่งปลาไปให้ เอาสัก 2-3 ตัวเนาะ เก็บเรียบร้อยครับ ไม่มีอะไรมาก แต่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับนะ กับการออกมาตกปลาครั้งแรก
คิดดี
<laughs> บอกเลยว่าครั้งแรกนะครับใช่ไหมตวง
อืม
ครั้งแรกกับเหยื่อยางแบบนี้นะครับนะปกติเหยื่อ ที่ตวงใช้จะเป็นเขียดนะครับ
โอ้ปิดเนี่ย
ก็อย่าลืมนะครับเหยื่อของตวง
ขาดเมื่อ
ใช้ดี
แบบนี้
ก็เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวกินขนมก่อน ยังไม่หมดอร่อยแม่งโคตรอร่อยอ่ะเยี่ยม